สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะคะ เนื่องจากว่าฟิล์มเนี่ยสั่งของใน Shopee มานะคะ ในช่วง 9.9 ก็คือใน Shopee ได้เงินจากฟิล์มไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าฟิล์มสั่งไม่หยุดเลยอะแต่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ฟิล์มเพิ่งได้ของแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกำลังมาส่งนะคะ ฟิล์มก็โอเคทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราขอมาแกะก่อนละกัน มีหลายชิ้นมากดูสินี่นะคะ ตรงนี้ก็มีนี่อีก โอ้โห มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนใหญ่เป็นแบบว่าพวกของใช้ในห้องของกระจุกกระจิกต่างๆนะคะ แล้วก็เริ่มแบบสนใจไปทาง home cafe อยากแบบในห้องเรามีมุมแบบเหมือนคาเฟ่หน่อยๆ ก็เลยแบบสั่งมา แต่ว่าเดี๋ยวของที่เหลือเนี่ยที่ยังไม่ได้มาส่งเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาแกะให้ดูในคลิปหน้าอีกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้กันก่อน อันนี้น่าจะเป็นราวนะคะ ทุกคน งงดิซื้อราวมาทำไม ก็คือเป็นราวแบบว่าไม่ต้องเจาะทุกคน คือมันสามารถแบบว่ายึดกับผนังได้เลย ฟิล์มจะเอามาใส่ม่านนะคะ เอามาแขวนตรงประตูหน้าห้องเพราะว่าเผื่อให้แมวแบบว่าเดินเข้าเดินออก ก็คือฟิล์มจะไม่ปิดประตูแล้ว ก็คือใช้เป็นม่านบางๆแทน และช่วง 9.9 ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเซลล์เยอะมากอะไรเงี้ย แล้วมันลดแบบครึ่งๆอะทุกคนบางร้านอะฟิล์มก็แบบ <laughs> หลังจากที่แบบว่าเราเวลานี้มานานฉันก็สั่งเลยละกัน นี่เขาจะเป็นราวแบบนี้ทุกคน อันนี้ฟิล์มเอามาใส่ตรงประตูนะคะ มันก็เลยจะเป็นไซส์นี้ เราสามารถหมุนเข้าหมุนออก แล้วก็ปรับขนาดเขาได้นะคะ มันขนาดประมาณ 70-110 เซนมั้ง น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอเอามาใช้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนท้ายคลิปละกัน อันนี้แกะออกมาแล้วชิ้นแรก ชิ้นต่อไปก็ต้องเป็นผ้าม่านอยู่แล้วนะคะ นี่แกะคือแบบว่าจะแกะหลายทีแล้ว แต่ก็รอให้ของมันเยอะๆก่อนละกัน ผ้าม่านของเรา นี่เลย มาดูซิตรงปกไหม เขามีนี่ด้วยที่เก็บม่าน แล้วก็ม่านใหญ่มาก ใหญ่แบบโอ้โหอ่ะ แบบร้องโอ้โห ผิดฝั่งแป๊บนึงทุกคน มันใหญ่มาก คิดว่าผ้าห่มนะคะ แต่ว่าเวลาเราใส่ตัวราวอ่ะ มันก็ต้องย่นเข้าหน่อยนึงใช่ไหม ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผ้าก็คือหนามาก โอเค เดี๋ยวเราแบบว่าใส่ม่านให้ดูเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าขอแกะชิ้นอื่นก่อน ต่อไปอันนี้นะคะ มาจากจีนเลย ก็จะเป็นเบาะรองนั่งนะคะ คือฟิล์มอ่ะจะเปลี่ยนเก้าอี้ใหม่ คือบางคนก็น่าจะเห็นแบบว่าห้องฟิล์มตอนเนี้ยเป็นเก้าอี้เกม เพราะว่าเก้าอี้อันเก่าอ่ะฟิล์ม ปีนเอาของหลังตู้แล้วทีเนี้ยเจอจิ้งจก แล้วฟิล์มก็สะดุ้งกรีดแล้วฟิล์มก็ตกเก้าอี้ลงมาที่เตียงแล้วค่ะเก้าอี้ก็หักนะคะ ก็เลยต้องเอาเก้าอี้เกมอันเก่าน้องออกมาใช้แทน เดี๋ยวรอซื้อเก้าอี้ใหม่ฟิล์มก็จะเอาเบาะอันเนี้ยมาใช้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเบาะสีฟ้าแล้วเก้าอี้เกมอ่ะมันสีชมพูทุกคนเอามาใช้ด้วยกันมันก็แปลกๆนี่นะคะ น้องจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เป็นอุ้งเท้าน้องแมว อ่ะเดี๋ยวแกะออกจากถุงก่อน เป็นเหมือนถุงสุญญากาศเลย แกะออกมาน้องจะพอง อุ๊ยทุกคนน่ารักมากแต่มองแบบก็เหมือนเปลือกหอยหน่อยๆแต่จริงๆน้องเป็นอุ้งเท้าน้องแมวนะคะ ก็คือมันจะเป็นสภาพแบบนี้เราก็จะนั่งตรงนี้ตรงนี้ก็คือจะเอนพิงไว้น่ารักอ่ะ อันนี้คือซื้อมาประมาณ200หน่อยๆนะคะ คือบางร้านมัน 300-400 อะไรเงี้ย ฟิล์มได้มาในราคา200นิดๆอ่ะต่อไปชิ้นนี้คืออ๋อกล่องใส่ทิชชู่ทุกคน เพราะว่าห้องฟิล์มอ่ะจะใช้เป็นทิชชู่แบบว่าดึงเอาใช่เป็นแผ่นๆแล้วแบบฟิล์มอ่ะอยากได้เป็นกล่องเพราะว่าพอมันเป็นแบบใช้แบบในซองเขาอ่ะแล้วมันแฟบใช่ป่ะพอเราใช้ไปเยอะๆอ่ะแล้วฟิล์มก็จะหาไม่เจอเพราะว่าของมันทับอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันเนี้ยเป็นกล่องมันก็จะวางให้มันดูเป็นระเบียบหน่อย เหมือนฟิล์มจะสั่งมาเป็นสีขาวนะคะ บอกแล้วคือสั่งไปเรื่อยแบบไปเรื่อยจริงๆ นี่น้องจะเป็นแบบนี้ เลิศก็คือพอไม่ใช้ก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ห้องฟิล์มฝุ่นมาจากน้องแมวด้วยอะไรอย่างนี้ฟิล์มก็จะปิดไว้นะคะพอเอาเปิดไว้อย่างเงี้ยคือฝุ่นมันก็ลงทิชชู่ด้วย ก็เลยซื้อมาเป็นแบบฝาปิดแบบนี้ แล้วก็เปิดแล้วก็ดึงขึ้นแทนนะคะอ่ะต่อไปกล่องสุดท้ายก็จะเป็น <laughs> ที่วางแก้วงงดิทำไมห้องฟิล์มต้องมีที่วางแก้ว เพราะว่าเราจะทำ home cafe ไงมาแกะกันมาดูกันว่าของตรงปกไหมจำราคาไม่ได้แล้วนะคะ100 กว่าบาทนี่แหละทุกคนราคาเต็มก็ 200-300 มั้งคือแบบช่วง 9.9 ก็คือต้องรีบกอบโกยนะคะมีหมื่นหมดหมื่นแต่ดีว่าตอนนั้นอะฟิล์มมีไม่กี่พันนะคะก็เลยได้มาแค่นี้เอ้ย อุ้ยทุกคนสวยมากสวยแบบตะลึงตึงๆ จับดีๆก่อนก็คือน้องจะมาเป็นเหมือนเหล็กแบบนี้นะคะสีขาวตรงด้ามจับตรงเนี้ยก็จะเป็นไม้แล้วเขาก็จะมีเหมือนยางกั้นตรงนี้ด้วยนะคะไม่ให้ไม้มันหลุดแล้วก็ตรงนี้เวลาเราวางอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นยางๆให้เป็นเหมือนซิลิโคนแล้วคือทุกคนรู้ป้าตอนฟิล์มสั่งอันเนี้ยคือมันมีที่วางทั้งหมด6อันใช่ปะก็คือวางแก้วได้6ใบแล้วคือในห้องฟิล์มมีแก้วแค่ใบเดียวฟิล์มก็เลยไปสั่งแก้วเพิ่มอีก5ใบก็คือแบบเพื่ออะไรแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูแก้วของฟิล์มมาด้วยนะคะในคลิปหน้าเพราะว่าน้องกำลังมาส่งค่ะตอนนี้ก็คือมีประมาณนี้แหละมีเป็นที่รองนั่งนะคะที่ใส่แก้วใส่กระดาษชู่ราวแล้วก็จะมีผ้าม่านใช่ไหมมาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ผ้าม่านตรงประตูให้ทุกคนได้ดูกันว่าสิ่งที่ฟิล์มต้องการเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวฟิล์มขอไปประกอบตัวม่านกับราวก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผ้าม่านที่ฟิล์มเนี่ยเอามาใส่แล้วนะคะตรงประตูหน้าห้องส่วนข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นราวที่บอกนะคะก็คือไม่ต้องเจาะหรือว่ายึดอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คืออันนี้มันจะค้ำไว้ได้เลยนี่นะคะแล้วก็ม่านคือยาวมากยาวแบบยาวกองพื้นไปนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรส่วนเวลาเปิดก็คือแบบเปิดอย่างเงี้ยทุกคนเปิดปกติเลยเหมือนม่านทั่วไปนะคะก็คือเก๋ๆเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นกล่องทิชชู่ที่ฟิล์มซื้อมาเนาะฟิล์มก็เอามาใส่ทิชชู่เรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วก็มีแก้วแค่ใบเดียวอย่างที่บอกเลยก็เอามาวางไว้ก่อนนะคะประมาณนี้เลยสำหรับของที่ซื้อมานะคะและนี่นะคะก็เป็นชิ้นสุดท้ายใช่ไหมก็จะเป็นเบาะรองนั่งนะคะฟิล์มลองเอามาวางกับตัวเก้าอี้เกมก็คืออย่างที่เห็นเลยชมพูกับฟ้าทุกคนมันตัดกันมากๆนะคะแต่ว่าลองนั่งแล้วก็คือนุ่มนิ่มมากค่ะแล้วก็น่ารักด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้ฟิล์มทำคลิปอะไรหรือว่ามาแกะอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะบ๊ายบาย